สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์นันนะคะ เพื่อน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 ๆเราไม่ได้เจอกันนานแล้ว เพื่อนเพื่อนชาวเพชรหนองแขม วันนี้ดีใจกันไหมคะ ได้รางวัลกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะะใครที่เข้ามาแล้วพร้อมพิมพ์พร้อมค่ะ วันนี้จะได้รับประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการสร้างรายได้ เราทำธุรกิจบนโลกออฟไลน์มานานแล้ว พวกเราก็ต้องเปลี่ยนมาเข้าสู่โลกออนไลน์ ถ้าเราไม่ทำ TikTok รายได้เราจะลดน้อยถอยลงนะคะ ถ้าเราไม่ทำ TikTok รายได้จะลดลง ท่านทราบไหมคะ ใครอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น กดหนึ่งค่ะ ใครอยากมีความสุขมากขึ้น กดสองค่ะ โอ้สุดยอด สุดยอดทั้งสองอย่างเลย คนสำหรับต้องการทั้งสองอย่าง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เออ วันนี้อาจารย์นันก็จะมาเล่าให้ฟังว่า การที่เรามาทำบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วเราต้องมาหัดทำ TikTok เพราะว่า TikTok เนี่ยจะมีคนเยอะมากที่เข้ามาดูเรา แล้วเขาจะได้ทราบว่าเราทำธุรกิจนี้นะคะ เราจะได้มีช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง มีแฟนเพจเพิ่มขึ้น มีคนเพิ่มมากขึ้น มีคนชอบเราชื่นชมเรามากขึ้น เป็นเราเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น มันจะสร้างรายได้ขึ้นมานะ รายได้จะมาจากคน เราทำธุรกิจเกี่ยวกับคนใช่ไหมคะ คือคนทุนคือคน เราไม่ได้เอาเงินมาลงทุน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักคนเยอะ รายได้เราจะเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ยุคนี้เราไปหาคนไม่ได้ เราจะไปหิ้วตะกร้า ไปสาธิต ไปอะไรเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ พี่พี่น้องชาวเพชรหนองแขม ดังนั้น ดังนั้น ให้เรารีบขึ้นมานะคะ ขึ้นมาสร้างตัวตน ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะ TikTok ก็ได้ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ เราต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รายได้เราจะเพิ่มมากขึ้น จำไว้นะคะ ทุนที่เราลงก็คือคน คนเราในที่นี้เราหาจากออฟไลน์ไม่ได้ก็มาหาบนออนไลน์ก็คือ TikTok นี่แหละค่ะ ใครเห็นประโยชน์พิมพ์ค่ะ ว่าได้รับประโยชน์